สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิทธินนท์ คุณารักษ์ ชื่อเล่นชื่อปกเกล้า อายุ แปด ขวบ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนนานาชาติเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ในวันนี้ผมจะมาร้องเพลงที่มีชื่อว่าคู่ชีวิต เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะบนเวทีเลยครับเชิญเลยครับ
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาลงนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครก็อยากเทียบเทียมเท่าเธอ ช่างโชคดีที่เจอได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอคือรักฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่างเพียงเพื่อเธอ ดังฟ้าให้มาเธอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาบอกนางฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้สุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีแต่เธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างใครจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอเดียวฉันขอภาวนาบอกนางฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เธอชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว
อ๋อรอย อืมเก่งมากเลยค่ะ รอยยิ้มตอนร้องจบนี่หล่อมากเลย เพราะเราเป็นรอยยิ้มแห่งความโล่งอกอุ๊ยเดี๋ยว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 จะรีบไปไหนคะจะรีบไปไหนคะ ดักไว้ก่อนค่ะคุณเกศค่ะดักไว้ก่อน เป็นไงบ้างคะความรู้สึกไหนเล่าความรู้สึก ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
อ๋อทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องเอ่ย เพลงนี้ร้องยากนะ ค่ะทำไมถึงชอบเพลงนี้คะ
เพลงนี้ไว้ร้องวันแต่งงานครับ
โอ้วันแต่งงานใครคะ วันแต่งงานครูเกตเหรอคะ วันแต่งงานใครคะแต่งงานใครคะ
แต่งงานพี่อัดครับ
ใครนะคะคุณแม่เพื่อน อ๋อค่ะอ๋อเตรียมเตรียมซ้อมไว้ไว้รับจ็อบงานแต่งเหรอคะอ๋อใช้ได้ใช้ได้ เก่งมากเลยเก่งมากอืม ค่ะหล่อด้วยนะคะโอเคน้องปกเกล้าเป็นไงบ้างคะน้องปกเกล้าเรียนขับร้องมาสักระยะหนึ่ง
น้องเก่งมากค่ะครู
รู้สึก รู้สึกมีความมั่นใจขึ้นไหม จากวันแรกที่น้องปกเกล้ามาเรียน
มั่นใจขึ้นครับ
มั่นใจขึ้นแล้วก็ อ่าชอบไหมคะร้องเพลง
ชอบครับ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเรียนอ่าอยากจะมีอยากจะร้องเพลงไปให้ได้ถึงขั้นไหนยังไงคะ ถึงระดับไหนคะถึงแบบเป็นแบบพี่ตูนอะไรแบบนี้ไหม
เหมือนพี่ตูน
อ่าเราเจอเดอะสตาร์หลายคนแล้วนะคะ
เหมือนพี่ตูนนะคะ
ปั้นให้เป็นพี่ตูนให้ได้นะคะคุณครูเกตค่ะ ค่ะโอเคสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะครับผมขยันฝึกซ้อมอ่าขยันมาร้องเพลง เวลาที่มีการแสดงบ่อยๆนะคะแล้วก็ อ่าแขกผู้มีเกียรติท่านไหนนะคะถ้ายังไม่มีนักร้องงานแต่งนะคะเชิญน้องปกเกล้าได้นะคะมีเบอร์ไหม <laughs> เอาเบอร์อะไรคะฝากเบอร์ได้ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งห้าหนึ่งหกเก้าเก้าเจ็ดหนึ่ง
เบอร์ใครคะ
ค่ะ เบอร์น้องปกเกล้าเองใช่ไหมคะอ่าติดต่อรับงานนะคะเออ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่ตูนสองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เยี่ยมเลย
เก่งมากค่ะน้องปกเกล้า
ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับโอเคเชิญครับไปพักผ่อนได้